มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ต้องหาข่มขืนเยาวชนหญิงอายุ 16 ปี ถูกตำรวจรวบได้นะคะ แต่เขาเนี่ยปฏิเสธ บอกไม่ได้ทำไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวไปดูวินาทีของการจับกุมผู้ที่ก่อเหตุกันค่ะ
ผ่ากระจก อ่ะล้วง ในห้องใครอยู่ครับ
ตาม
หันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป ในห้องชูมือออกมาออกมาออกมานั่งลงคุกเข่า คุกเข่า นั่งลงนอนคว่ำนอนคว่ำ นอนคว่ำนอนคว่ำลงไปนอนคว่ำลงไป
อ่ะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นภาพที่ตำรวจสืบนครบาลเขาบันทึกไว้ในระหว่างที่ไปจับกุมนายสมภพหรือว่าอาร์มลายสักนะคะอายุ 40 ปีค่ะที่หลบหนีคดีข่มขืนนะคะ
ครับ
โดยใช้กำลังประทุษร้ายมากบดานอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมาอยู่ที่นี่เนี่ยเกือบ1 ปีแล้วนะก่อนที่จะถูกคุมตัวกลับไปสอบสวนต่อที่กรุงเทพซึ่งคดีนี้ค่ะจริงๆเนี่ยที่บอกว่าหนีมากบดานอยู่ที่นี่เกือบ1
อืม
ปีใช่ไหมเพราะช่วงที่เขาก่อเหตุก็คือช่วงสงกรานต์ของปีที่แล้ว
ครับ อา
ผู้เสียหายค่ะที่บอกว่าเป็นน้องเยาวชนหญิงอายุ 16 ปีเนี่ยนับถือผู้ก่อเหตุเหมือนญาติคนหนึ่ง
อืม
ทีเนี้ยเหมือนกับทางผู้ก่อเหตุเนี่ยชวนน้องไปเล่นสงกรานต์ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจเห็นว่าเป็นเหมือนญาติก็เลยให้ผู้ชายคนนี้ไปรับ ทางผู้ก่อเหตุพาน้องบอกว่าเดี๋ยวจะไปเล่นสงกรานต์ย่านบางบอนนะแต่ว่าระหว่างทางเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอแวะ ดื่มเบียร์สังสรรค์กับเพื่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปเล่นนะคะ
อืม ครับ นี่ก็แวะกับเขาด้วย
ก็มากับเขาแล้วไงนะคะแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่แวะสังสรรค์อยู่ค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยมอมน้องค่ะ
เออ อืมๆ
มอมน้องจนไม่ได้สติแล้วก็พาไปล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
ทีนี้ทางผู้เสียหายนะครับพอได้สติขึ้นมาก็รีบเข้าไปขังตัวเองไว้ในห้องน้ำแล้วมีโทรศัพท์มือถืออยู่กับตัวก็โทรเรียกทางแม่เนี่ยมาช่วยจนผู้ต้องหาเนี่ยหนีตำรวจสอบปากคำเจ้าตัวก็ให้การภาคเศษนะครับรับเพียงแค่ว่าพาผู้เสียหายเนี่ยไปเล่นน้ำสงกรานต์แต่เพราะว่าเสพยาพวกเคตามีนเข้าไปผมก็เลยจำอะไรไม่ได้ฮะฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยครับ
ค่ะ
สงกรานต์ปีที่แล้วทำอะไรใครเขาไว้
ก็เนี่ยครับก็พาหลานไปเล่นสงกรานต์ครับแต่ว่าผมว่าเมาผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไร
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ได้ทำน้องเขาไหม
ไม่ได้ทำครับ
มั่นใจนะ ไม่สำนึกใช่ไหม
อ้าว
นี่นะฮะเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมปีแล้วนะ
ใช่ค่ะปีที่แล้วอ่ะ
สงกรานต์ปีที่แล้วนะฮะนี่นะครับแล้วก็ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะครับวันนี้ศาลเปิดทำการครึ่งวันพนักงานสอบสวนสน.บางขุนเทียนก็เลยรีบพาผู้ต้องหาไปขออำนาจต่อศาลฝากขังนะครับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยตามไปทันพอดีครับคุณอภิเอกเราเนี่ยนะฮะไปอย่างเร็วเลยครับพยายามจะสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องที่มันเกิดขึ้นแต่ผู้ต้องหาเนี่ยส่ายหน้านะฮะปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์นะครับนะนี่ครับ
ค่ะ แหมมันสงกรานต์ใช่ไหมคือเหตุเกิดเมื่อช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วพอวนมาสงกรานต์ปีนี้น้องผู้เสียหายเนี่ยความรู้สึกเขาว่ามันยังฝังอยู่ในใจอยู่
ครับ เนาะ
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ